สวัสดีครับใน EP นี้นะครับ จะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่สอบถามมาที่มีความคิดเห็น ต่างๆที่ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับของแต่ละคลิป ซึ่งหมอเองไม่ค่อยมีเวลาในการพิมพ์ตอบเลยเอาเป็นว่าขออนุญาตตอบแบบ คล้ายๆไลฟ์นะครับในการตอบแบบคลิปนี้แล้วกันนะครับ ขออธิบายในการตอบแบบโดยอัดคลิปให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูคำถามแรกก่อนนะครับอันนี้เป็นคำถามที่อยู่ใน คลิปเรื่องพาท่องเว็บไซต์โครงการสัมฤทธิบัตรนะครับ เป็น EP 14 ของคนเราเก้าชีวิต สอบถามหน่อยครับเราได้รับหนังสือยืนยันขึ้นทะเบียนโครงการสัมฤทธิบัตรรุ่น129แล้ว เขาแนะนำให้ใช้ข้อมูลใน SISA SISA มันคือแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่เป็นแอปพลิเคชันสำหรับ นักศึกษาของมสธนะครับในการไว้ดูว่าตัวเราเนี่ย มีการลงทะเบียนวิชาเรียนอะไรบ้างนะครับสอบผ่านวิชาอะไรบ้าง รวมถึงเขาให้มีการดาวน์โหลดแบบฟอร์มอะไรต่างๆที่อยู่ในแอปนั้นด้วยนะครับคือใน app SISA ให้นักศึกษาทุกคนลองโหลดเอาไว้ใช้เลยนะครับเพราะว่าของหมอเองหมอก็ได้ใช้ app SISA เหมือนกัน ใน app SISA แสดงพร้อมบัตรประชาชนตอนสอบ แต่ใน SISA มันคือข้อมูลนักศึกษาป.ตรีของเราครับจะทำอย่างไรให้เห็นข้อมูลโครงการสัมฤทธิบัตรครับ อ๋อก็คือใน app SISA เนี่ย อันนี้หมอไม่แน่ใจนะครับคือปกติแล้วถ้าเกิดต้องการจะดูในโครงการว่าตัวเราอ่ะรับสมัครในโครงการสัมฤทธิบัตรแล้วหรือยังเนี่ยต้องเข้าไปในอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับเดี๋ยวหมอจะทิ้ง ตัวลิงก์เช็คเว็บไซต์ไว้ให้นะครับรู้สึกชื่อเว็บไซต์นั้นจะเป็น regis. อะไรสักอย่างหนึ่ง stou นี่แหละนะครับเดี๋ยวจะทิ้ง ชื่อลิงก์เอาไว้ให้นะครับใต้คลิปนี้นะเดี๋ยวให้คุณณัฐวัฒน์นะครับลองเข้าไปคลิกลิงก์ดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะ จะมีข้อมูลให้ดูว่าเราต้องกดดูปีการศึกษาไหน แล้วก็มันก็จะขึ้นเองเลยครับถ้าเกิดรุ่น129น่าจะตรงกับ ปีการศึกษา67แล้วก็ เทอมที่1นะครับลองเลือกดูแล้วก็ ให้กรอกเลขบัตรประชาชนลงไปนะครับถ้าเกิดเขากดรับเราแล้วว่าเป็นนักศึกษาของทางสัมฤทธิบัตรเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์ในนั้นนะครับโอเค คราวนี้ต่อไปครับคุณสมาเสถียรราชนะครับ อยู่ในคลิป เรียนมสธนิติอย่างไรให้จบ2ปีครึ่งโอเคกับวิธีเขียนอัตนัย ทางท่านถามมาว่าขอเทคนิคการเลือกลงวิชาเรียนการอ่านหนังสือการสอบให้ได้เกียรตินิยมนิติหน่อยค่ะโอเคผมไม่ได้เกียรตินิยมนิตินะครับนั่นคือผมก็ไม่รู้ จะพูดหรือสอนยังไง <laughs> ไม่สามารถนะครับเอาเป็นว่าอ่านอ่านอ่านแล้วก็อ่านนะครับแล้วก็ทำตามเทคนิคที่ผมแนะนำไปซึ่ง ก็ค่อนข้างคว้า H ออกมาได้ค่อนข้างเยอะ แต่ผมไม่มีโอกาสได้รับเกียรตินิยมเพราะเนื่องจากว่าการที่จะได้เกียรตินิยมเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับเพื่อนๆลองไปดูในเว็บไซต์นะครับของทางมสธเขาจะอธิบายว่าการได้เกียรตินิยมต้องได้มาโดยวิธีใดแต่โดยวิธีที่ผมได้ แต่ว่าโดยวิธีของผมเนี่ยคือผมโอนรายวิชาจากสัมฤทธิบัตรเข้ามาในภาคเรียนปกติดังนั้นก็จะเป็นการตัดโอกาสตัวเองไปเลยครับที่จะไม่มีทางได้เกียรตินิยมแล้วนะครับ <coughs> ส่วนเรื่องการอ่านหนังสือก็ จะมีเทคนิคการอ่านหนังสือเนาะจะอยู่ในคลิปที่ผมเคยอธิบายเรื่องการอ่านหนังสือยังไงให้จบนะครับแล้วก็ทำข้อสอบได้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เอาไว้ข้างล่างให้เหมือนกันนะครับว่าคลิปไหนนะครับต่อไปนะครับท่านเดิมครับคุณสมาเสถียรราชนะครับสอบถามครับถ้าเรียนนิติ แผนก2หรือก3คะแนนเก็บอาจารย์ให้ง่ายหรือยากแค่ไหนครับดีกว่าสอบที่เดียวของแผนกไหมครับโอเค อันนี้ถามไว้อยู่ในคลิปแผนการเรียนก1ก2ก3เลือกเรียนแบบไหนดีนะครับในคนเราเก้าชีวิต EP 9คืออย่างนี้ คือผมเนี่ยผมไม่เคยเรียนก2 3เลยนะครับแต่ผมได้ยินมาจากเพื่อนๆที่เรียนก2 3นะครับในรุ่นเดียวกันที่เรียนนิตินะเขาบอกว่าก2ก3เนี่ยเขามีคะแนนเก็บให้ซึ่งการเข้าไปเรียนในคาบเรียนเหล่านั้นนะครับที่เขาจะมีให้เรียนทั้งหมด4คาบนะครับขอแค่ให้เข้าเรียนนะครับแล้วก็ขอให้ส่งงานนะครับ ส่วนใหญ่อาจารย์ พูดยังไงดีมันเหมือนกับ ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์เนี่ยเขาจะเหมือนปิดตาข้างนึงเวลาตรวจ สิ่งที่เราเขียนต่อไปครับเพราะว่ามันจะมีงานให้ทำในตอนท้ายของการเรียนในแต่ละวัน อาจารย์เขาก็จะฝากงานมาให้เราทำแล้วก็จะมีคะแนนให้นะครับน่าจะเป็นครั้งละ10คะแนนหรือเท่าไหร่ซึ่งผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ลงเรียนก2 3แต่ว่าเพื่อนๆพูดให้ฟังว่าเขาจะมีคะแนนให้ทุกครั้งเลยนะครับซึ่งมันจะเป็นคะแนนเก็บของเรานี่แหละนะฮะ ส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะปิดตาข้างหนึ่งในการให้คะแนน แต่พอเราเรียนแค่ป.ตรีครับเราไม่เรียนป.โทป.เอกเพราะป.เอกป.โทก็ต้องแบบ เข้มข้นนะครับแต่นี้เราเป็นแค่ป.ตรีอาจารย์ท่านก็จะค่อนข้างเขาเรียกว่าลด <coughs> ความเข้มลงมาหน่อยนึง นะครับใจดีอยู่ครับ แต่โดยส่วนรวมเห็นเขาก็ได้คะแนนกันเยอะอยู่นะครับก็ไม่เห็นว่ามีปัญหาอะไรนะ ต่อไปนะครับ จากคลิปเรียนมสธนิติอย่างไรให้จบ2ปีครึ่งนะครับลักษณะข้อสอบแล้วก็วิธีเขียนอัตนัยมีคนถามว่า ชื่อคุณสวรรค์สวรรค์นะครับไม่รู้อ่านผิดหรือถูกนะขออภัย ผมเองก็เรียน5เทอมนะครับคือ2ปีครึ่งโอ้เก่งจริงเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากนะครับเกือบจบภายใน4เทอมหรือว่า2ปีโอ้เยี่ยมมากแต่พลาดในการลงทะเบียนเรียนหรือเข้าใจผิดเลยลงเทอมที่5ลงแค่2ตัวหรือ1ตัว ถ้าจะไม่ผิดโอเคและผมเรียนแบบ20วิชาป.ตรีเทียบโอนและขอบอกว่าสนุกมากๆครับเรียนที่นี่ใช่ใช่อันนี้ยอมรับว่าเรียนสนุกอยู่นะ ยิ่งวิชากฎหมายปกครองอ่านมันมากเลยนะครับอันนี้บอกได้เลย ได้ความรู้ได้เพื่อนแบบออนไลน์และใบปริญญาต่างๆจากสาขาป.ตรีใบเดิมเหมือนเปิดโลกใบใหม่ขอบคุณมสธจริงๆครับอ๋อโอเคอันนี้ไม่ใช่เป็นคำถามอันนี้เป็นการเล่าให้ฟังโอเคก็เป็นความเห็นในแนวโน้มเดียวกันนะครับคราวนี้ต่อไปนะครับ ในนี้จากคลิปมสธหนังสือหนาอ่านอย่างไรให้เรียนจบนะครับขอทำแล้วก็ทำข้อสอบได้เนาะในคนเราเก้าชีวิต EP 7นะครับ จากคุณซัน8900ครับอันนี้เป็นแนวสอบป.ตรีหรือป.โทคะเขาถามนะครับเป็นแนวสอบป.ตรีครับโอเคก็อันนี้เป็นแนวสอบป.ตรีนะเพราะว่าผมไม่ได้เรียนป.โทนะครับต่อไปนะครับคุณกินหมี่หยกนะ ชื่อตั้งชื่อน่ารักมากนะครับคุณชื่อกินมีหยกนะครับ ข้อ 1 อ่านวัตถุประสงค์ของแต่ละหน่วยข้อ 2 อ่านหัวข้อดำๆของแต่ละหน่วย ข้อ 3 ทำประเมินหลังเรียนได้อย่างน้อย8ข้อโอเคอันนี้เหมือนเป็นการเสนอความเห็นนะครับจริงๆก็ถูกต้องนะครับคือมันต้องอ่านวัตถุประสงค์ก่อนนะครับแล้วก็คือการอ่านหนังสือของมสธเนี่ยมันต้องมีการอ่านวัตถุประสงค์นะครับอ่านตรงหัวข้อดำๆครับ คือที่เขาจะเป็นข้อเน้นๆไว้นะครับหัวข้อดำๆแล้วก็ทำประเมินหลังเรียนให้ได้อย่างน้อย8ข้ออันนี้คือมาตรฐานขั้นต่ำนะในการที่เราอ่านหนังสือมสธแล้วเรารู้ว่าตัวเราอ่ะสามารถทำข้อสอบ จะมีโอกาสทำข้อสอบได้ดีไหมนะครับนั่นเอง โอเค ขอบคุณคุณกินมีหยกมากนะครับชื่อน่ารักมาก <laughs> ต่อไปนะครับจากคลิปข้อสอบอัตนัยอ่านยังไงให้ทำได้นะครับ <coughs> จากคุณ Happy Girl 1353นะครับถ้ายังไม่อ่านหนังสือมีเทคนิคอะไรช่วยชีวิตก่อนสอบไหมคะไม่มีครับ ต้องอ่านอย่างเดียวนะครับไม่มีเทคนิคอื่นแล้วก็เทคนิคช่วยชีวิตของผมก็คือการเดานะ <laughs> อันนี้ถามแบบ หาเอาเขาเรียกว่าหาแนวร่วมนะครับว่าตัวเองไม่อ่านหนังสือนะแต่จริงๆต้องอ่านนะครับมันไม่มีทางอื่นเลย โอเคต่อไปนะครับ จากคุณวิทิตแสงจันทร์นะครับน่าจะเป็นแสงจันทร์โอเคจากคลิปมสธหนังสือหนาอ่านยังไงให้จบเร็วทำข้อสอบได้นะครับในคนเราก็ชีวิต EP 7รบกวนสอบถามในส่วนของข้อสอบปรนัยครับว่าควรอ่านข้อสอบหรือหนังสืออื่นเพิ่มเติมหรือไม่โอเคคำตอบคืออ่านแต่ในหนังสือของมสธแหละนะครับอาจารย์ออกแค่นั้นครับไม่ออกข้างนอกเลย ถ้าอ่านหนังสือของหนังสือมสธอย่างเดียวบวกแบบฝึกประจำหน่วยแต่อ่านทั้งสองอย่าง รวมแต่อ่านทั้งสองอย่างหลายหลายหลายรอบเพียงพอที่จะสอบผ่านไหมครับสอบผ่านครับ เอาตอบอย่างนี้เลยเพราะว่าอ่านหลายหลายรอบเนี่ยคืออย่างน้อยๆสัก3รอบนะครับสอบผ่านครับแน่นอนเอาเลยครับจัดการเลยนะ ต่อไปนะครับ จากคุณ ไม่แน่ใจว่า ประภานานานะครับสักอย่างนะครับขออนุญาตถ้าอ่านผิด หมอแบ่งเวลาอ่านหนังสือยังไงครับทำงานไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยขอแนวทางหน่อยครับโอเคก็ เลิกงาน 1-2 ชั่วโมงหาเวลาอ่านหนังสือครับ นะแล้วก็พยายามอ่านให้ได้เร็วที่สุดนั่นเอง ต่อไปจากคลิปสัมฤทธิบัตรมสธคืออะไรดีด้อยอย่างไรเหมาะกับใครในคนเราก็ชีวิต EP 13 นะครับ จากคุณมูส4 TE สักอย่างไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายังไงนะครับมูสฟอร์มัสฟอร์เต้มั้งนะครับ สัมฤทธิบัตรมีสอบ walk in exam ไหมคะ อันนี้ผมไม่แน่ใจครับไม่ทราบเลยจริงๆนะครับเพราะว่าผมไม่เคยไปสอบ walk in exam แบบสัมฤทธิบัตรรู้แต่ว่ามันมีแยกเป็น walk in exam เลย ก็คือมันมีแยกเฉพาะวิชา walk in exam โดยเฉพาะเลยเช่นอย่างไทยศึกษาอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีนะครับลองไปดูในเว็บไซต์ที่ใน Google นะครับคำว่า walk in exam แล้วก็วรรคมสธนะครับลองดูเราก็จะขึ้นว่า walk in exam มันมีวิชาอะไรบ้างให้เรา ไปเลือกสอบได้นะครับ ซึ่งอาจจะมีบางวิชาที่มันตรงกับในวิชาสัมฤทธิบัตรด้วยไหม คำถามต่อไปครับคือว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้เราลงวิชาในสัมฤทธิบัตรไปแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะไปสอบ walk in exam ได้ไหมคำตอบคือได้ครับคือสมมุติว่าสัมฤทธิบัตรเนี่ยเราจะสอบอีกที2เดือนข้างหน้าใช่ไหมครับในวิชาไทยศึกษาแต่เขาเปิด walk in exam ให้สอบก่อน ในเดือนหน้าเลยอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะลงสอบ walk in exam ได้เลย แต่ต้องจ่ายเงินอีกรอบนึงนะครับก็คือต้องจ่ายเงินค่าสอบ walk in exam อีกรอบนึงอารมณ์เหมือนกับว่าไปฝึกสอบก่อนอย่างเงี้ยครับถ้าเผื่อฝึกสอบรอบนี้มันผ่านก็จบครับ ไม่ต้องไปสอบ สัมฤทธิบัตรที่เราลงเรียนไว้ก็ได้นะครับ get idea นะครับก็คือ มันแค่ต้องจ่ายค่าสอบเพิ่มนะครับ ถ้าโรงเรียนปกติอยู่แล้ว3วิชาอยากจบเร็วควรจัดตารางสอบยังไงดีคะอ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปเรื่องการจัดตารางเรียนของผมเอาไว้ให้นะครับให้กับคุณมัสฟอเต้นะครับโอเค ต่อไปครับจากคลิปเรียนนิติศาสตร์มสธเริ่มต้นอย่างไรใช้เงินเรียนกี่บาทโอเค คนเราก็ชีวิต EP 2นะครับเขาถามจากคุณแม่ยอดพทูนะครับ สอบ midterm final สอบที่ไหนคะโอเคมีสอบ2แบบนะครับก็คือสอบออนไลน์และสอบสนามนะครับสอบออนไลน์ก็เป็นการสอบผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเราต้องมี อินเทอร์เน็ตประจำบ้านของเราเองแล้วก็ต่อไปเรื่องสอบสนามเนาะสอบสนามนี่คือเป็นการเลือกสอบในเขตที่เราอยู่ใกล้บ้านนะครับเป็นเขาอาจจะจัดเป็นสถานเป็นที่โรงเรียนใกล้บ้านเราหรือว่าเป็นวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแล้วแต่สถานที่ที่ทางมสธเขาไปดีลเอาไว้ว่าจะให้เราไปสอบที่ไหนเขาเรียกว่าการสอบสนาม การสอบ final กับ midterm ก็คืออย่างนี้ครับก็ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะสอบ final หรือ midterm ว่าเราจะสอบเป็นสนามหรือเป็นแบบออนไลน์นะครับโดยส่วนตัวของหมอชอบออนไลน์เพราะว่าสอบออนไลน์รู้สึกมันไม่ต้องเสียเวลานะครับในการเดินทางนะฮะ เพราะว่าการเดินทางคือเพลินบ้านหมออยู่บ้านนอกอยู่เป็นอำเภอครับแล้วคราวนี้ถ้าจะสอบมันต้องเดินทางไปในเมือง ก็เลยเสียเวลาในการเดินทางนะครับ หมอคิดว่าการสอบ แบบออนไลน์เนี่ยมันค่อนข้างสะดวกสำหรับตัวหมอเองนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับถ้าสมมติว่าบางเพื่อนบางคนเห็น เพื่อนของหมอเนี่ยมีท่านหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เป็นหมอนะเดี๋ยวเป็นเพื่อนรุ่นตั้งแต่มัธยมละเขาก็เลือกสอบสนามนะครับทั้งที่บ้านเขาอยู่ไกลจากสนามนะคือเขาก็เลือกที่จะไปสอบที่โรงเรียนที่เขาจัดเป็นการสอบสนามครับซึ่งมันก็แล้วแต่คนชอบครับเขาอาจจะชอบบรรยากาศการสอบแบบ onsite อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่หมอชอบออนไลน์มากกว่ามันก็ขึ้นกับเรานะครับ ต่อไปจากเว็บต่อไปจากคลิปพาท่องเว็บไซต์สมัครโครงการสัมฤทธิบัตรนะครับ EP 14 คนเราเก้าชีวิตครับอธิบายดีแบบนี้อย่างนี้ต้องมีไลฟ์โอเคครับเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยไลฟ์กันนะครับ ต่อไปนะครับข้อสอบอัตนัยนิติมสธอ่านยังไงให้ทำได้โอเค คุณดาเลดี้พูโอเคครับมาตราเน้นหน่วยเน้นถ้าเป็นก1อาจารย์จะแจ้งเราทางไหนคะอ๋อ คือมาตราเน้นหน่วยเน้นคืออย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอาอย่างนี้ก่อน โดยปกติแล้วเนี่ยเราอะต้องเข้าเรียนสมัครเรียนก่อนแล้วเป็นนักศึกษาก่อนนะครับแล้วมันจะมีกลุ่ม Open Chat นะครับที่เป็นกลุ่มของเพื่อนๆที่เรียนวิชาเดียวกันกับของเราอะนะฮะ สมมุติว่าเราลงเรียนวิชา เราเรียนสู่วิชาวิอาญาอย่างนี้สมมตินะ พอเราเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Open Chat แล้วครับมันจะมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่เขาเป็นรุ่นพี่ที่แบบเหมือนกับอยู่มายาวนานมากเลยนะครับ ชื่อพี่เมย์นะครับเขาก็จะเป็นคนที่เป็นอารมณ์เหมือนแอดมินห้องนะครับเขาจะเป็นคนที่คอยส่งข้อมูลต่างๆให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม LINE Open Chat นะครับว่า เฮ้ยข้อสอบมันจะออกมาแล้วนะหมายถึงว่าโทษทีครับแนวข้อสอบนะครับจะมีแนวข้อสอบมาแล้วนะเขาจะส่งมาให้ดูอย่างนี้นะครับ จะมีมาตราเน้นหน่วยเน้นออกมาแล้วนะอย่างเงี้ยทางพี่เขาก็จะส่งมาให้เราดูนะครับโอเคก็จะเป็นใกล้ๆครับเป็นใกล้ๆช่วงนั้นนะครับเราจะเรียกแอดมินพี่เมย์นะครับว่าอาจารย์เมย์เพราะว่าเขาเป็นคนที่หาข้อมูลให้เราได้เยอะมากเลยนะครับแล้วเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะ ต่อไปครับจากคุณแบงค์ LM โอเค ข้อสอบนิติมสธยากมากครับคลุมเครือสุดๆอ๋อใช่ยากจริงๆครับ ยากมากจริงๆอันนี้ยอมรับ ต่อไปครับจาก คลิปแผนการเรียนก1ก2ก3เลือกเรียนแบบไหนดีคนละเก้าชีวิต EP 9นะครับ จากคุณเต้ Channel 8513ก3กิจกรรมร่วมเรียนรู้เราต้องเข้าไปที่มหาลัยหรือว่าเรียนออนไลน์ครับ ถ้าจำไม่ผิด เรียนออนไลน์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับกิจกรรมร่วมเรียนรู้เนี่ยน่าจะเป็นออนไลน์นะครับส่วนเรื่องการสอบนี้ค่อยไปเลือกอีกทีนึงก็จะเป็น onsite หรือออนไลน์ซึ่งอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับผมขออนุญาตเพราะว่าคือผมไม่ได้เรียนก2 3เลยไม่รู้ว่า เขาเรียนออนไลน์หรือ onsite กันแน่แต่ว่าเท่าที่จำได้เลยนะครับคือเขาเรียนออนไลน์กันนะครับ นี่เหมือนมีคนตอบนะครับเรียนแบบก3นั้นเรียนที่มหาวิทยาลัยครับก3นั้นเรียนแบบ onsite ครับอ๋อโอเคน่าจะใช่นะครับคิดว่าน่าจะเป็น onsite ก3ส่วนก2นี้น่าจะเป็นออนไลน์นะโอเค คลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับในการที่จะตอบคำถามนะเดี๋ยวผมอาจจะมีทิ้งข้อมูลต่างๆเอาไว้ให้นะครับกับเพื่อนๆที่เคยถามเอาไว้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการกดติดตามหมอนะครับแล้วก็ ช่วงนี้หมอเรียนต่อป.ตรีของบัญชีบัณฑิตต่ออีกนะครับของมสธนี่แหละนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะจบภายในสิ้นปีนี้นะครับหรือต้นปีหน้า แล้วก็เดี๋ยวแผนเอาไว้ว่าจะสอบตัวทนายความต่อนะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้นะฮะที่จะมอบให้หรือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่เคยเรียนเคยผ่านมานะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้ โชคเอชชูนะครับทุกคนนะครับสวัสดีครับ